ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน Crafting Wuggy Huggy ไปดูกันเลย เหล่า Minecraft จะทำออกมาเป็นแบบไหน
นี่มันกล่องอะไรนะ เฮ้ย มันมีกระดาน crafting ด้วย เอาไปให้เพื่อนๆดูดีกว่าโอ้ยหนักชะมัดเลย
เฮ้ย ซอมบี้นายเอาอะไรมาน่ะ
เฮ้ย ซอมบี้ของเล่นใหม่เหรอ เอ๊ะ แต่มันเป็นโต๊ะ craft นะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะ เอาล่ะนักเรียนทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อย วันนี้เราจะมา crafting เจ้าฮักกี้วักกี้
ฮะ crafting เจ้าวักกี้ฮักกี้เหรอครับ
ก็ใช่นะสิ เอาล่ะ skeleton เริ่มเป็นคนแรกเลย นี่นายต้องกดตรงนั้นขึ้นนะ skeleton
อ๋อ โอเคได้สิ เฮ้ยลุ้นชะมัดเลยว่ามันจะออกมาเป็นในทิศทางไหนอะ
เฮ้ย หัวกะโหลกเหรอเนี่ย
นี่ครับผลงาน crafting ของผม เฮ้ยโดนดุไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่มันก็ใกล้ฮาโลวีนละอะเอาไว้ใช้วันฮาโลวีนแล้วกัน คนถัดไปมาเลยซอมบี้
ครับผม ผมเน้นสายเขียวครับ มาเป็นต้นเป็นต้นเลยครับ หวังว่าจะไม่เมากันก่อนนะครับ อุ๊ย อะไรกันเนี่ย
มาลุ้นกันว่าของซอมบี้จะเป็นยังไง มาแล้วค่ะ ขาเริ่มยาว แต่ตัวหายไปไหนนะ
ฮ่าฮ่าตลกชะมัดเลยคุณครูเดินหัวแตกหรือเปล่าเนี่ย คุณครูครับ มันมีอะไรติดหัวคุณครูอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ มันหนีบแน่นเลยอ่ะ อุ๊ย เอาไม่ออกอะครับ
นี่ ซอมบี้นายทำอะไรของนายเนี่ย โอ้ย เอาละไม่ต้องมาหัวเราะฉันเลยนะพิกแมนออกมาได้แล้ว
ครับผม
ของผมมันต้องไม่ธรรมดาครับ เริ่มเลยนะครับ ว้าว สุดยอดมากเลยพิกแมนนายทำได้ไงเนี่ย เอาแน่นอนอยู่แล้วก็ฉันมันเก่งนี่นะ ชมจนตัวลอยเลยนะ อย่าอยู่เลยเหอะพิกแมน เฮ้ย ทำไมนายใจร้ายขนาดนี้ซอมบี้
นั่นน่ะสินายใจร้ายเกินไปหรือเปล่า
เอาล่ะคนถัดไปเอนเดอร์แมน นายทำตัวของเจ้าแว็กเกอร์แล้วกัน
ครับผม ผมจะตั้งใจทำที่สุดเลยครับ ตัวของเจ้าวอลเกอร์น่ะเหรอ ต้องมีกกนครับ อย่างน้อยต้องมีกกนไม่งั้นเดี๋ยวโอ้
นี่ครับลำตัวของเจ้าวาเกอร์มันต้องแข็งแรงแบบนี้ครับ โอ้โอ้นี่ฉันเลือดไหลหรือเปล่าเนี่ย คุณครูขอโทษครับคุณครูผมไม่ได้ตั้งใจ เอาล่ะคนถัดไปเจ้าแก๊สคุณครูครับเช็ดจมูกก่อนไหมครับมันแดงมากเลยอ่ะอ๋อเจ้าแก๊สทำมือนะคุณครูไม่ฟังผมเลยเหรอครับ นี่ครับมือของเจ้าวาเกอร์เป็นสีฟ้า อ่ะเก่งมากเจ้าแกรสคนถัดไปเจ้าวิเทอร์ออกมาได้
ครับผมต้องทำอะไรนะครับเนี่ยต้องประกอบเข้าเซตหรือเปล่า
ก็ใช่นะสินายต้องเป็นคนประกอบนะ
โอเคครับเริ่มแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าเจ้าวักเกอร์จะออกมาเป็นรูปร่างยังไงนะ
โอ้
เจ้า Huggy Wuggy ในเวอร์ชันฮาโลวีน เอาล่ะทุกคนวันนี้สนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะแต่ยังไม่จบเท่านี้เดี๋ยวมีคลิปถัดไปให้ได้ชมกันเลยไปดูกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเรา Minecraft มีภารกิจวาดรูปเจ้าวากี้ไปดูกันเลยจะเป็นยังไงนะ
เฮ้ยกูฮีโร่บายอดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย
สงสัยเมื่อคืนหนักแน่เลยอะ คุณครูครับคุณครูครับไม่ตื่นด้วยอะอย่างนี้มันต้องจัดการตื่นได้แล้วครับเราเรียนครบแล้วอ่ะโอ้ยขอโทษแล้วกันนะเด็กๆเฮ้ยทำไมรู้สึกปวดหัวแล้วเนี่ยสาเหตุทำให้ครูปวดหัวก็คือเจ้าวิกเตอร์ครับเจ้าวิกเตอร์มันเอาหนังสือขว้างคุณครูครับใช่แล้วครับฮะวิกเตอร์นายทำแบบนี้ทำไมอ่ะรู้ไหมว่ามันบาปกรรมเนี่ย
ผมไม่ได้ทำครับคุณครูฟังผมก่อนดิคนที่ทำอ่ะมันคือเจ้าซอมบี้ต่างหาก
ฮะซอมบี้ไม่นายเป็นคนแบบนี้แหละนิสัยไม่ดีเลยนะแต่ใครโทรมานักเรียนทุกคนเงียบๆกันนะคุณครูจะรับโทรศัพท์ห้ามเสียงดัง รับทราบครับผม ครับผม โอเคครับได้ครับเดี๋ยวเราจัดการให้เลยครับ เอาล่ะวันนี้พวกเธอทุกคนต้องนอนอยู่ในห้องเรียนนี้ห้ามออกไปข้างนอก
อ่ะเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ต้องถามมากเดี๋ยวก็รู้เองในระหว่างที่คุณครูฮีโร่บายกำลังหลับสบายอยู่นั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ใครกันเนี่ยมาเคาะประตูดึกๆดื่นๆอ่ะก็ไม่เห็นมีใครนี่นาสงสัยหูจะแว่ว อะไรเนี่ยเจ้าวังกี้โผล่มาแบบนี้ได้ยังไง สวัสดีเพื่อนๆไหมครับ เราชื่อวักกี้ฮักกี้
ไม่ต้องแนะนำตัวหรอกนายมาบ่อยขนาดนี้ฉันรู้จักนายแล้วแหละ
แล้วมาทำอะไรล่ะรอบเนี้ย
วันนี้น่ะเหรอ
เราก็ตั้งใจจะมาให้พวกนายวาดรูปเราไงล่ะ
ฮะ วาดรูปอีกแล้วเหรอ
นั่นสิคุณครูครับ นี่คือทำ challenge วาดรูปอีกแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิ ตอนนี้กำลังจับเวลาอยู่นะ เร็วๆเร่งมือกันหน่อย
ครับผมครับผมครับผม นี่หยุดเลยนะอย่ามาแอบดูของฉัน
<laughs> ตลกชะมัดเลยของนายอ่ะโก้ทุเรศเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมพูดแบบนี้อ่ะพูดจาไม่ดีต้องเจอแบบนี้แหละ
ในขณะที่เพื่อนๆกำลังวาดรูปอยู่นั้น เจ้าวิกเตอร์ก็สั่งให้แฟนของเขาเอารูปภาพที่วาดเสร็จแล้วมาให้
เจ้าวิกเตอร์มันขี้โกงจริงเลยนะพี่วิกเตอร์ค่ะหนูมาส่งรูปวาดแล้วค่ะมารับเร็วค่ะนี่อย่าเสียงดังได้ไหมล่ะเดี๋ยวคนอื่นก็รู้หมดกำลังออกไป ขอบใจมากที่รักไว้เจอกันที่บ้านนะจุ๊บๆค่ะพี่วิกเตอร์
เฮ้ยวิกเตอร์เธอทำแบบนี้ยังไงเนี่ยขี้โกงชะมัดเลยอ่ะคนอื่น
ฉันไม่ได้ขี้โกงฉันแค่ฉลาดน่ะ <laughs> นายคิดไม่ทันฉันละสิ
ฉลาดอะไรของนายเนี่ยฉลาดแบบนี้ฉันไม่อยากฉลาดหรอกฉันไม่ได้เป็นคนขี้โกงแบบนายนี่วิกเตอร์
นี่นายคีเปอร์วาดรูปอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลย
นี่อย่ามาดูถูกรูปของฉันนะอย่ามาบูลลี่รูปของฉันอ้าวนายอยู่ไหนอะเอนเดอร์แมน
อ่ะฉันอยู่นี่เอง
ในขณะที่เรา Minecraft กำลังสนุกสนานในการวาดรูปส่วนครูฮิโรบายก็หลับสนิทโกนเสียงดังแต่ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาเหมือนว่าเอ๊ะฉันฝันไปหรือว่าเรื่องจริงเฮ้ยนี่ยังไงเนี่ยอ้าวเรื่องจริงนี่นะนี่นักเรียนทุกคนเสร็จกันหรือยัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับ
นี่นายช่วยวาดรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่ารูปวาดของฉันอ่ะมันไม่สวยเลยอ่ะ
ฮะ เออไม่สวยจริงๆด้วย
เห็นไหมล่ะรูปวาดของฉันมันไม่สวยอ่ะนี่นายขำอะไรขนาดนั้นนะขำกิ้งเลยเหรอ นายบูลลี่รูปฉัน คุณครูครับเพื่อนๆทุกคนมาดูรูปวาดของเราไหม มาดูกันแล้ว ฮะอยู่ๆก็ชวนไปดูรูปเลยเหรอแสดงว่ามันต้องเด็ดมากแน่ๆเลยไหนครูขอดูหน่อยสิ
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
ไหนฉันขอดูหน่อย
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
ว่ามันจะเด็ดขนาดไหน
นี่ครับรูปวาดของผม <laughs> ตลกชะมัดเลยเจ้าวากี้วาดรูปอะไรเนี่ยเอาเหรอ เอ๊ะนี่ไงรูปฉันเอง <laughs> รูปนายทำไมน่ากลัวขนาดนี้
โหถึงกับเป็นลมเลยเหรอสเกเลตัน
โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วโลกมันหมุนน่ะฉันว่ามันน่ากลัวเกินไป ฉันไม่โอเค วักเกอร์ฉันว่านายควรมองว่ามันเป็นศิลปะนะ
สเกเลตันนายไม่ควรจะจริงจังกับงานขนาดนั้นน่ะ
อ๋อเหรอโอเค
เอาล่ะนักเรียนทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วขอให้นักเรียนเตรียมผลงานให้พร้อมแล้วก็จะมาโชว์หน้าห้องกัน
ครับผมผมกำลังเสร็จพอดีเลยครับ
เร็วๆหน่อยเร่งมือหน่อยอ้าวคนแรกเลยสลาม
นี่ครับผมว่าเจ้าวักกี้น่ารักใช่ไหม
ว้าวสุดยอดไปเลยสลาม
แต่แอบน่ากลัวอยู่นะนั่นน่ะสิเหมือนผีเลยอะช่วงนี้ใกล้วันฮาโลวีนด้วย
นายควรดีใจกับเพื่อนนะสเกเลตันที่ว่าเพื่อนวาดออกมาสวยงามขนาดนี้
ฉันต้องดีใจขนาดไหนเชียวแบบนี้เลยเหรอต้องยิ้มกว้างๆแบบนี้ใช่ไหมโอ้ย
คนถัดไปเจ้าวิเทอร์
นี่ครับผลงานของผมเอ้ยทำไมผลงานของผมเป็นแบบนี้ล่ะกรณีมันไม่ใช่นะนี่ครับอันนี้ตั้งหากผลงานของผม
เมื่อกี้เนี่ยดีอยู่แล้วแต่อันนี้มันตลกชะมัดเลยวิเทอร์ คนถัดไปซอมบี้ออกมาโชว์ผลงานด้วยครับผมนี่ฉันรู้ว่านายทำได้ซอมบี้ออกมาโชว์เพื่อนๆเลย ผมแอบเขินนะครับผมกลัวเพื่อนๆจะล้อเนี่ยครับผลงานของผมอ่ะผมวาดได้เท่านี้อะครับ
ว้าวน่ารักชะมัดเลยอะ
<laughs> นี่ฉันกลายเป็นตัวการ์ตูนตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าวนายเพิ่งรู้เหรอนายก็เป็นการ์ตูนนะ โอเคก็พอใช้ได้อยู่ไปนั่งที่ได้คนถัดไปเจ้าสเกเลตันออกมาโชว์ผลงานเพื่อนๆหน่อย
ครับผมนี่ครับผลงานของผมเป็นยังไงครับน่ากลัวระดับร้อยเลยไหมครับ
โอ้เฮ้ยนายว่าได้ไงเนี่ยนี่ฉันก็งงนะนายว่าได้ไงเนี่ยน่ากลัวมากเลยอะสเกเลตัน ฉันขอยกย่องนายให้เป็นศิลปินประจำห้องเรียน Minecraft ไปเลยขอจับมือหน่อย
โอเคฉันคือศิลปินประจำ Minecraft เอาไปเลย 100% พรีเมียมเฮ้ๆผมตั้งใจวาดมากครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเว้ยเอาล่ะเอนเดอร์แมนโชว์ผลงานหน่อย โอ้โหอะไรของนายเนี่ย
ตลกชะมัดเลยกับเอนเดอร์แมน <laughs>
ตลกชะมัดเลยนั่นน่ะสิอะไรของนายเนี่ยตลกชะมัดเลยยิ่งกว่าคุณจ้าอีกเอาเอฟไอเอนเดอร์แมน
โอ้งูครับรุนแรงกับผมทำไมอะเนี่ย
อ้าวคนถัดไปคิปเปอร์ ถึงของผมแล้วเหรอครับ
นี่ครับผลงานของผม
เหมือนลิงเลยอ่ะเป็นวานอนหรือเปล่าเนี่ยนั่นน่ะสิคล้ายๆอยู่นะ
เฮ้ย โหนายวาดรูปฉันได้น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
นี่ฉันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะ
ฉันว่านายน่าเกลียดกว่านั้นอีก
อ่ะนายว่าฉันทำไมสเกเลตัน เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็โชว์ผลงานกันครบแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็มาถ่ายรูปรวมกันก่อนกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวคุณครูจะตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะแล้วก็ขอให้ทุกคนแอคหน้าหล่อๆเท่ๆกันไปเลย
รูปที่ออกมาถ่ายรูปหมู่สำเร็จ เฮ้ย ตลกชะมัดเลย เอาล่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะ แต่ว่าเรายังมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ชมกันเผื่อคนไหนยังไม่ได้ดูไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนวาดรูปครูฮีโร่บายไปดูกันเลยว่าเหล่า Minecraft จะวาดออกมาเป็นยังไง
สวัสดีครับ ผมชื่อมิสเตอร์ดอครับ วันนี้ผมก็ออกมาวาดรูปนอกสถานที่นะครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมาผมจะขอวาดรูปทุกคนนะครับ คอยดูนะครับ
เอ๊ะ เฮ้ย นี่ นายมาทำอะไรมิสเตอร์ดอ
อ๋อ วันนี้ผมออกมาวาดรูป นอกสถานที่ครับ คุณครูช่วยเป็นแบบให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ฮะ ฉันเนี่ยนะเป็นแบบให้นายอะเอ้ย ได้สิ นี่ไง โอเคครับ คุณครูครับช่วยอยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมครับ อย่าขยุกขยิกนะครับ ผมจะกำลังวาดแล้วนะครับ ถ้าขยุกขยิกก็คือรูปออกมาไม่สวยนะครับคุณครู ฟังผมหน่อยครับ อ้าว นี่นายเก่งไม่ใช่เหรอ ก็วาดแบบนี้สิ <laughs> ฉันไม่ชอบอยู่เฉยน่ะ ชอบขยุกขยิกไปมาแล้วทำไมเหรอ โอเคครับ ได้เลยครับ ไม่ต้องอยู่เฉยก็ได้ครับ เวลาผ่านไป เฮ้ย ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ เมื่อไหร่เธอจะวาดเสร็จครับมิสเตอร์ดอ ใกล้แล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ มาดูสิครับ ฮะ เสร็จแล้วเหรอ ไหนดูหน่อยนะ หลบไป ฉันขอดูเลยนะ โอ้ นี่มันรูปอะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่ทำไมนายวาดรูปฉันแบบนี้ล่ะ ฮะ มิสเตอร์ดอ ขอโทษครับ ก็คุณไม่อยู่เฉยดีครับคุยแล้วบาย ฮะ นี่ไหนบอกว่าเก่งนะเก่งหนาไง วาดแบบนี้นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะมิสเตอร์ดอ เดี๋ยวครับ อย่าทำอะไรผมเลยครับ ช่วยด้วยครับ ผมโดนคุณฮีโร่บายทำร้ายร่างกายอ่ะ เรียบร้อย วาดรูปฉันไม่ดีเองนะ ต้องเจอแบบนี้ไปเลย คือผมเจ็บก้นอ่ะ โอ้ยใครก็ได้ช่วยเอาให้ผมหน่อยครับ เอาละสวัสดีนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนไหมครับ วันนี้เราจะมาทำ challenge วาดรูป ฮะ วาดรูปอีกแล้วเหรอครับ แต่ก็ดีครับ สบายๆ ผมชอบวาดรูปครับ เฮ้ย นี่ ฉันรู้แล้ว ฉันอยากวาดรูปอะไร ฉันก็รู้แล้วเหมือนกันว่าฉันอยากวาดรูปอะไร นี่ นินทาฉันหรือเปล่าน่ะ เอาไปนี่ไปเลย เจ้าสองคนนี้ โอ้โห กระซุบกระซิบกระซับไม่หยุดเลยนะ อ่ะ โอ้ย เจ็บตัวแต่เช้าเลย <laughs> สาวแนวหน้า สาวแนวหน้า นี่พี่แมนกับเวเทอร์ เอาป้ายมาติดคืนด้วยนะ โอ้โห แล้วมันใช่ฝีมือผมที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ไหมครับเนี่ย นั่นน่ะสิ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณครู อ่ะ เอาล่ะ นี่คือรูป เฮ้ย มาจากไหนแล้วเนี่ย โอ้โห <laughs> แต่เราเชื่อไหมครับคุณครู คุณครูไปทำท่าทางอะไรแบบนั้นล่ะครับ นี่เจ้ามิสเตอร์ดอ นี่ นายออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ มาทำอะไรแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ ผมขอเพนก่อนละไม่อยู่ให้เจ็บตัวละครับ
ฮะ ใครเหรอครับมิสเตอร์ดอผมเพิ่งได้ยินชื่อแปลกๆนะครับเออดีแล้วที่นายไม่รู้จักนะไม่ต้องมีใครอยากรู้จักหรอกนะมิสเตอร์ดอเขานิสัยไม่ดีฮะ
นิสัยไม่ดีเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอาล่ะอย่ามัวเสียเวลากับเรื่องของมิสเตอร์ดอเลย เรามาวาดรูปกันเลยดีกว่าฮะ
ผมเป็นคนแรกเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิเจ้าพิกแมนหวังว่านายจะไม่ทำให้คุณครูผิดหวังนะพิกแมนฉันฝากความหวังไว้ที่นายนะรูปฉันต้องออกมาสวย
ฮะ เหรอครับโอเคครับผมจะทำให้เต็มที่เลยแต่เสียงนายนี่ทำแม่งทำแม่งนะพิกแมนฮะไอ้ พิกแมนนายแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะดูท่านายวาดรูปเนี่ย
เอ้ยไหนครูขอดูหน่อยสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพิกแมนฉันบอกให้นายวาดท่านี้ไงแล้ววาดอะไรเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยคุณครูครับผมไม่ได้ตั้งใจ
อย่าทำผมเลยครับ
โอ้ยก้นฉันไม่เหลือแล้วทะลุทะลวงไปเลยจ้าว้ายเจ้าพิกแมนก้นทะลุ
อ่ะคนถัดไปซอมบี้
ครับผม
นี่นายใช้พู่กันสองมือเลยเหรอ
ใช่นะสิก็ฉันมันเจ๋งนี่ฉันต้องใช้วาดสองมือ
โอ้โหซอมบี้นายวาดรูปทีนี่สีกระจัดกระจายเต็มห้องเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมันศิลปินนะครับมันก็ต้องแบบนี้นะครับเสร็จแล้วครับคุณครู
อ๋อ นี่มันไม่ใช่ครูฮีโร่บายแล้วนี่มันชินจังจอมแก่นใครบอกชินจังครับมันคือ ฮีโร่บายชิง อะไรเนี่ยซอมบี้นายนี่มันจริงเลยนะอ่ะคนถัดไปสลาม
You serious?
อ่ะเริ่มได้เลย
ฮะ ผมขอคิดแป๊บนึงนะครับว่าจะวาดเป็นรูปอะไร
คิดอะไรนานฮะสเกเลตันวาดรูปครูนี่ไง
อ๋อครับ
นี่ลีลานายนี่มันไม่ธรรมดาจริงนะสเกเลตัน
มันแน่นอนอยู่แล้วครับคุณครูรูปของผมมันเป็นแบบนี้ครับมันคือลายเส้นครูฮีโร่บายครับไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับ
โอ้ยนี่สเกเลตันคุณครูไม่รู้จะวาดเธอยังไงเลยนะ คนถัดไปสลามไหนออกมาแสดงฝีมือสิ
ครับผม
นี่ครับรูปของครูฮีโร่บายเป็นฮีโร่ของเราทุกคนคร
คลิปวิดีโอตอนวาดรูปวีระบายก็จบลงแล้ว
ั บ
แต่เรายังมีตอนถัดไปเผื่อบางคนยังไม่ได้ดู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย
ไปดูกันเลย
Minecraft Infinity จ้า พวกเราไปกันเถอะ
ไปไหนอ่ะ
อ้าวก็ไปทำ mission กันไงไปกันดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาเลยไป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 กันเลยไปกันเลย
เราจะแบ่งเป็น2ทีมนะทุกคน แยกชายหญิง ทีมที่1ก็คือทีมชาย ทีมที่2ทีมหญิง ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำควิซวาดรูป แข่งขันระหว่างผู้ชายและก็ผู้หญิงต้องให้ทุกคนปิดตาเพื่อที่จะวาดรูป
มันตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่าครับ ฮะปิดตาเลยเหรอฉันจะทำได้ไหมเนี่ย
Okay.
เอาละเริ่มได้เลย ค่ะ เริ่มได้ก็เริ่มได้ จะวาดอะไรล่ะเนี่ย ปิดตาก็มองไม่เห็นด้วย สู้ๆเขานะซอมบี้ ฉันสู้อยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงหรอก
ระหว่างที่เจ้าซอมบี้มันกำลังตั้งใจฉันขอทำให้มันเพลิดเพลินนิดนึงแล้วกันนะ เฮ้เป็นยังไงล่ะเพลิดเพลินใช่ไหม
จะบ้าเหรอนี่จริงๆจะบ้าเลยเฮ้ยเฮ้ยจะกี่คนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
นี่มันตัวอะไรวะมันคือตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตลกชะมัดเลย
กูไม่ให้ผ่านนายสมควรต้องกลับไปห้องเรียนได้แล้วอ้าว
เฮ้ แอบแกล้งน้องคนนี้ดีกว่าน่ารักชะมัดเลยเฮ้ยขนลุกจังเลยอะค่ะทำไมทำแบบนี้ล่ะเนี่ยฉันกำลังภาวนาให้อยู่นะ
อ้าวอะไรวะเป็นไบโพล่าปะเนี่ย
ฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันวาดอะไรออกมาเนี่ยเป็นตัวอะไรอะไม่คุ้นเลย
โดนพากลับห้องเรียนแล้ว วาดรูปด่านต่อไปก็คือต้องต่อสู้กับเจ้าแมลงพวกเขาจะรู้ไหมนะว่าจะเจอแมลงเนี่ย
แหมฉันจัดการเองแมงมุมยักษ์ น่าสนุกชะมัดเลย
เอาล่ะฉันจะเริ่มแล้วนะ ก็เริ่มเลยส
ไม่รอฉันหน่อยเหรอพิกแมน
ิ
อ้าวฉันจะรอนายทำไมล่ะนายก็ตามมาสิ วาดรูปเพลินๆดีเหมือนกันนะเนี่ย แฮ่เพลินมากใช่ไหมมันต้องเจอแบบนี้หยุมหัวไปเลย
เฮ้ยอะไรรู้สึกคันๆหัวไม่นะแมงมุมเหรอเนี่ยใครก็ได้ช่วยผมทีครับผมกลัวแมงมุม
อ่ะ นายวิ่งขนาดนั้นคิดว่ามันจะหลุดออกจากหัวนายหรือไง <laughs> สมน้ำหน้า ถึงตานายต้องโดนบ้างแล้วพิกแมนเกิร์ล
น่ารักจังนะมีดอกไม้ด้วยอ่ะ
หยุมหัวไปเลย
นายทำอะไรฉันเนี่ยแมงมุมเหรอโอ้ยอยากแหยงจังเลยอ่ะเผาไปเลยครับอ่ะ
อ้อย โดนเต็มๆเลยอ่ะ
Oh my god.
ก็แอบวาดเหมือนอยู่นะพิกแมนเนี่ย
ฮะ ให้ครูฮิโรบายเล่นด้วยเหรอเนี่ยเป็นไปได้ไง
ก็ใช่นะสิฉันลงสนามเองเลยวันนี้ไหน
ขอลองวาดหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ดูคุณครูเก่งนะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิแบบนี้ต้องเจอขั้นรุนแรงหน่อยแล้ว
ฮะลาวามาจากไหนล่ะเนี่ย
เฮ้ผมเองครับ
แต่นั่นมันปากกาที่ฉันกำลังจะใช้วาดมัน
คุณครูครับนอนชิวขนาดนี้ว้ายร้อนร้อนร้อ นจบการคุยฮีโร่บายยังไม่จบ ผลงานของฉันมันก็จะประมาณนี้แหละโอ้ยตลกชะมัดเลยรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทำไมฉันรู้สึกร้อนๆแปลกๆฮะลาวาเหรอ
ขอวาร์ปก่อนละกันเอาแบบนี้ละกันดีนะมีพลังวาร์ป
อ๋อมันฉลาดด้วยนะเอนเดอร์แมนเนี่ย
ว้าวก็พอใช้ได้อยู่นะเอนเดอร์แมน
แฮ่เจ้าแก๊สสวัสดีสวัสดีทุกคนข้าคือแก๊สเอง วันนี้ฉันต้องวาดรูปม้าสินะ ทำไมมันโคลงเคลงโคลงเคลงแบบนี้ล่ะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยแล้วฉันจะต้องวาดยังไงล่ะมันกลับหัวกลับหางไปหมดแล้วแต่ก็ฉันมีฝีมือน่ะฉันสามารถทำได้
ฉันรู้แล้วด่านนี้มันต้องเจอแรงโน้มถ่วงหน่อยนะเจ้าแก๊ส แบบนี้เลยใช้ที่ดูดไปเลยเหล็กดูดนะทุกคน
เอ้ยทำไมทำกับฉันแบบนี้ล่ะเนี่ย
อ๋อแบนแต๊ะแต่เลยอะฮะนั่นมันรูปอะไรเนี่ย สวัสดีเราชื่อสลามทำไมมันโยกเยกโยกเยกแบบนี้ล่ะอย่าแกล้งเราเลยนะเราขอร้องแฮ่ไม่มีทางใช่หรอกฉันเผานายไปเลยแล้วกันนะสลามฉันไม่ใช่นายฉันเป็นผู้หญิงอ้าวเหรอฮะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ล่ะ
เอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันดีกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะไปแล้วนะ บ๊ายบาย